ในโลกที่เชื่อมต่อกันอย่างง่ายดาย ซึ่งข้อมูลไหลอย่างอิสระผ่านเครือข่ายดิจิทัล การรักษาความเป็นส่วนตัว และความปลอดภัยกลายเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ในขณะที่เราทำธุรกรรมทางการเงิน แบ่งปันข้อมูลส่วนบุคคล และสื่อสารออนไลน์ เราก็เสี่ยงต่อความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ การมีนโยบายรักษาความปลอดภัยที่แข็งแกร่ง ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนและทุกองค์กรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ก้อย
สวัสดีค่ะ
ในบทเรียนนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายความปลอดภัยดิจิทัลกันค่ะ
นโยบายความปลอดภัยดิจิทัลคืออะไรคะอาจารย์
นโยบายการรักษาความปลอดภัย หรือนโยบายการรักษาความปลอดภัยในยุคดิจิทัล คือเอกสารที่กำหนดแนวทาง และมาตรฐานในการปกป้องความปลอดภัยของข้อมูล และสารสนเทศในองค์กร หรือในองค์กรระดับประเทศ โดยนโยบายนี้รวมถึงมาตรการที่ใช้เพื่อป้องกันการบุกรุก การเข้าถึงข้อมูลที่ไม่มีอำนาจ การละเมิดความเป็นส่วนตัวของข้อมูล นอกจากนี้ นโยบายการรักษาความปลอดภัย ยังระบุขั้นตอนการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบ การตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย และมาตรการป้องกันการละเมิดที่อาจเกิดขึ้นได้ พูดง่ายๆก็คือ นโยบายการรักษาความปลอดภัยดิจิทัล เป็นชุดแนวทางและขั้นตอนที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ข้อมูล และทรัพย์สินของบุคคล หรือองค์กรจากการเข้าถึง การใช้งานในทางที่ผิด หรือความเสียหายโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองค่ะ
แล้วนโยบายเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยทางดิจิทัลมีอะไรบ้างคะ
ในการกำหนดนโยบายความปลอดภัยดิจิทัล องค์กรมักใช้กลยุทธ์ที่ประสานงานกับผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยดิจิทัล เพื่อประเมินความเสี่ยงที่มีต่อระบบคอมพิวเตอร์ รวมถึงเครือข่ายที่เก็บข้อมูล แอปพลิเคชัน และอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ จากนั้นก็จะออกแบบโครงสร้างด้านความปลอดภัยทางดิจิทัล และใช้มาตรการป้องกันในองค์กร ซึ่งแนวทางในการรักษาความปลอดภัยดิจิทัลขององค์กรที่แข็งแกร่งได้แก่ 1. มาตรการและวิธีการรักษาความมั่นคงปลอดภัยแก่เว็บไซต์หรือเครือข่าย เป็นกระบวนการที่ใช้เทคโนโลยีและวิธีการต่างๆ เพื่อปกป้องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่าย จากการโจมตีและการเข้าถึงที่ไม่ได้รับอนุญาต ข้อมูลสำคัญที่ถูกจัดเก็บบนเครือข่ายนั้น มักมีความสำคัญอย่างมากสำหรับธุรกิจและองค์กรต่างๆ ดังนั้นการรักษาความปลอดภัยของเครือข่าย จึงมีความสำคัญในการปกป้องข้อมูลส่วนนี้ค่ะ
มีเทคโนโลยีอะไรบ้างคะที่จะสามารถดูแลความปลอดภัยของเครือข่ายได้
การรักษาความปลอดภัยของเครือข่าย สามารถทำได้โดยเทคโนโลยีและเครื่องมือต่างๆ ที่มีอยู่ในวงจร เพื่อปกป้องข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้บริการ เช่น Firewall ซึ่งระบบ Firewall ทำหน้าที่กีดกันและควบคุมการเข้าถึงระบบเครือข่าย โดยระบุและบล็อกการเข้าถึงที่มีความเสี่ยง ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการป้องกันการโจมตีระบบเครือข่ายจากภายนอก การติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสและอัปเดตอย่างสม่ำเสมอ มีการติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสที่มีประสิทธิภาพ และอัปเดตเสมอ เพื่อป้องกันการติดไวรัส และภัยคุกคามอื่น ๆ บนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ให้บริการ การควบคุมการใช้คุกกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะคุกกี้ที่เป็นขนมเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ คุกกี้เป็นไฟล์ ข้อความที่มีขนาดเล็กที่ถูกบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้ เมื่อเราใช้งานบนเว็บไซต์ต่างๆ โดยคุกกี้ช่วยให้เว็บไซต์จดจำข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้ เช่น สินค้าในตะกร้า ข้อมูลการเข้าสู่ระบบเป็นต้น ซึ่งข้อมูลที่เก็บในคุกกี้สามารถถูกเข้ารหัสเพื่อป้องกันการรั่วไหลข้อมูลส่วนบุคคลให้กับบุคคลที่ 3 บางเว็บไซต์ใช้คุกกี้แบบไม่ระบุตัวตน เพื่อป้องกันการระบุตัวตนของผู้ใช้ แต่ยังสามารถใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการบริการได้ บางเว็บไซต์อาจเลือกเก็บข้อมูลส่วนบุคคลบนเซิร์ฟเวอร์ของตนเอง เพื่อความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ การใช้งานคุกกี้นี้ช่วยให้ผู้ใช้มีประสบการณ์การใช้งานเว็บไซต์ที่สะดวกสบายและเหมาะสมมากยิ่งขึ้น โดยมีการควบคุมความปลอดภัยของข้อมูล และความเป็นส่วนตัวในระดับที่มีความน่าเชื่อถือสูงขึ้นค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
ดังนั้นในการกำหนดนโยบายการรักษาความปลอดภัยดิจิทัล การใช้คุกกี้จึงจะถูกควบคุมอย่างเคร่งครัด เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการ และมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ และระมัดระวัง เพื่อความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการ การตั้งค่า Auto Log Off โดยอัตโนมัติ หลังจากเลิกใช้งาน เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ เพื่อป้องกันการเข้าถึงโดยไม่มีสิทธิ์ หรือผู้ไม่หวังดีที่อาจเกิดขึ้นในกรณีที่ผู้ใช้ลืม Log Off
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ